ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chibisang ค่ะ วันนี้นะคะว่าหมิวรู้สึกว่าหิวอยากกินไก่มากๆ มากๆ มากๆ แต่ว่าการที่เราจะออกไปซื้อต่อคิวซื้อไก่ในช่วงเวลาแบบสถานการณ์แบบนี้มันก็กระไรกระไรอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากง่ายๆก็คือเราก็มาทำเองกันเลย วันนี้นะคะหมิวก็จะทำเป็นไก่ทอดค่ะ แล้วก็จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยเราจะมีไก่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาล แล้วก็จะมีเกลือ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำอันดับแรกเลยเราก็ต้องแบบล้างไก่ให้สะอาดก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะเอาไปทำต่อมานะหมิวก็จะใส่เป็นน้ำตาล อันนี้นะ น้ำตาลเราใส่ได้แล้วแต่ชอบเลยนะ ว่าแบบชอบมากชอบน้อยขนาดไหนเนี่ย ใส่มากใส่น้อยนี่แล้วตามมักนะจ้า อันนี้เราก็ใส่เกลือลงไป จากนั้นก็คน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 ส่วนผสมให้เข้ากันเลย รอให้แบบมันละลายก่อนนะทุกคน พอมันละลายแล้วหนูก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมแบบละลายเข้ากันจนดีหมดนะคะจนแบบไม่ให้เหลือเป็นเม็ดๆอย่างนี้แล้วนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีหมดแล้ว แล้วก็นำไก่ของเราค่ะใส่ลงไปเลย ทุกคนไก่มันอันใหญ่มากเกือบเท่าหน้าอยู่เลย นี่นะคะ พอเราใส่ไก่ลงไปอย่างนี้แล้ว แล้วก็จะเอาแรป แรปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นกันเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ นี่พอเราแรปเสร็จไว้นะคะ เราก็จะพักส่วนของไก่ไว้ก่อนแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทำส่วนผสมของถัดไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะหนูก็จะมาทำส่วนผสมของแป้งกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะลงไป อันนี้กะได้ตามใจเลยนะคะ ว่าแบบไก่เราแบบขนาดตัวเท่าไหร่ อันนี้ก็ใส่ตามต้องการเลย แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ประมาณ หยิบมือนึง ต่อมาก็จะเป็นตัวของ เป็นผงกระเทียมบดนะคะ กระเทียมผง แล้วก็ใส่ลงไปเลย ถ้าชอบหอมมากก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวของพริกไทยค่ะ เราจะบดเข้าไป อันนี้พริกไทยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับไก่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ผงฟูลงไปนิดหน่อย แล้วก็จากนั้นก็จะตามด้วย แป้งข้าวโพดนะคะ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเห็นแค่นี้ก็พอ ถ้าจะถามว่าถึงการชั่งตวงเนี่ยไม่มีการชั่งตวงเลยแหละค่ะ ใช้การใช้แบบ นี่เราตักอย่างนี้เลยได้เลยจากนั้นค่ะเราก็แบบคนๆส่วนผสมให้เข้ากันทุกอย่างเลย คนไปเรื่อยๆจนแบบเรามั่นใจว่าแบบส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันเข้ากันแบบดีๆเลยนะคะ แล้วก็ พอแบบส่วนผสมเข้ากันได้ดีแบบประมาณนี้นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ นี่อย่างนี้เลย เราก็จะแบ่ง จากนั้นนะคะก็แบ่งออกไปเลย แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ชึบ ไอ้ส่วนนี้เราจะแบ่งเป็นเพื่อแบบทำเป็นแป้งเปียกนะคะ เวลาที่เราชุบแป้งทอดนะคะ
ถามจริง ที่ทำเนี่ย ทำเป็นไหม
ทำเป็นค่ะ นี่คือใช้การแบบกะเดาและวัดประมาณล้วนๆเลยค่ะ นี่
อืม
สุดยอดค่ะ บอกเลยอร่อย <laughs> ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่สองฟองค่ะลงไปเลย ตอกไข่ก่อน เป็นแม่ครัวที่ดีตอกไข่ต้องไม่แตกนะคะ อ่าได้อยู่ <laughs> แต่มันจะลองคนๆให้ดูก่อนนะ แล้วก็แบบใส่น้ำเปล่าเติมลงไปนะคะ น้ำเปล่าให้เราดูจากแบบลักษณะของแป้งนะคะ แบบไม่ต้องให้มันแบบ ข้นมากหรือแบบเหลวมากจนเกินไปให้มันแบบยังมีความเป็นเส้นๆยืดๆอยู่ แล้วเราจะค่อยๆเติมทีละน้อยๆตอนนี้นะคะ ทำไมมันดูเหมือนจะไม่เป็นเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการเข้าครัวครั้งแรกทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วค่ะ
อ้าวแล้วไหนว่าทำเป็น
ทำเป็นค่ะ ทำเป็นทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่อันนี้
อืม
นี่ทุกคนเราจะคนๆให้เข้ากัน เติมน้ำไปอีกนิดนึง นี่ ถ้าเหลวเกินไปไม่เป็นไรค่ะ เราเหลือแป้งแห้งที่แบบที่จะเอาไปผสมได้อยู่
ไม่เละไม่ใช่มะเหมียว
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่แบบผสมเสร็จแล้วเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนคะทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยเข้ากันเลยอ่ะ ทำไมเหมือนแป้งมันไม่เข้ากันเลย <laughs> มันเป็นก้อนๆอะทุกคนหรือเพราะจริงๆแล้วเราควรร่อนแป้งร่อนเอวแทนก่อนได้ไหม <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะประมาณนี้ จริงๆแล้วเราทำกินเองเราไม่ต้อง แบบไม่ต้องให้มันเป๊ะมากก็ได้นะคะ นี่ประมาณนี้ นี่นี่ค่ะ อย่างนี้เลย ประมาณนี้ก็คือได้แล้ว ใช่ได้ได้แหละ คนๆไปนี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว นี่จะเป็นยืดๆประมาณนี้นี่ค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน เห็นไหมบอกแล้วว่ามันรอดอยู่ จากนั้นระหว่างที่แบบรอที่จะชุบไก่แล้วก็เปิดเตาแก๊สไว้รอเลย เราจะใช้ไฟแบบ ร้อนเลยนะคะ หรือจะใช้ประมาณสองร้อยสิบองศานะคะ นี่ช่วงระหว่างนี้เราก็ นำไก่ตัวนี้ที่เราแบบซับไว้แห้งๆสักหน่อยนะ แล้วก็เอามาชุบเลย เราใช้มือได้เลยนะคะ เพราะว่าเราทำกินเอง แต่ถ้าเกิดว่าทำขายเลยยังไงก็ ใส่ถุงมือด้วยนะ แต่จริงๆสูตรนี้ก็ไม่น่าทำขายได้หรอกนะคะ ชุบให้ทั่วๆอย่างนี้เลย จากนั้นเราก็จะ เอาไปคลุกกับแป้งแห้งฝั่งนี้ค่ะ หมักเขาให้ แล้วก็จับเลยโรยไปโปรยอย่างนี้เลยค่ะ ใช้มืออย่างนี้ได้เลยนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้า พอได้อย่างนี้แล้วก็ให้แบบเราสะบัดสะบัดไก่ให้แบบเป็นเกล็ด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 อย่างนี้นิดนึง นี่เห็นไหม ดูดีใช้ได้เลย แล้วเราก็จะ อ่ะวางตัวนี้พักไว้ก่อน แล้วเราก็ทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราหมักทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพอหมูกระทะที่เดือดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาไก่ลงไปในกระทะกันเลย ว้าว อาหารสิ่งแรกที่ทำแล้วก็รู้สึกเลยว่าเดี๋ยวเราจะเป็นเชฟ step ดีแบบ step ปลายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงก็คือการทำอาหาร แต่ว่าแบบ ขอตะหลิวด้วยค่ะขอเบิกตะหลิวด้วยค่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวหมิว นี่เราก็จะแบบค่อยๆเอาน้ำมันแบบเข้ามาแบบให้มันโดนสักหน่อยนะเออ มันจะได้แบบกรอบๆกันแบบทั่วถึง นี่ทุกคน น้ำมันแบบเดือดปุดๆเลย ทุกคนแค่นี้ก็คือกลิ่นแบบหอมแบบตีจมูกมากๆเลย ระหว่างที่รอไก่สุกนี่ก็คือแบบสามารถแบบเต้นแบบ TikTok ได้แบบประมาณสักสองสามเพลงได้แล้วนะคะเนี่ยนี่เราจะแบบทิ้งไก่ไว้ประมาณสักแบบห้านาทีประมาณนี้ค่ะก็แบบน่าจะสุกประมาณพอดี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 เลย แค่แล้วแล้วนั้นก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับไก่ทอดฝีมือ chibisang เองค่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าข้างในมันจะสุกหรือเปล่า หลังจากที่แบบเราทอดตั้งแต่ตอนฟ้ากลางวันค่ะจนแบบฟ้ามืดแล้ว นี่เขาเรียกว่าไก่ทอดในตำนาน เดี๋ยวเราจะค่อยๆแบบอันนี้มา ว้าว โอ้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในไก่จะสุกไหม โอ้ทุกคน ได้อยู่นะคะได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆเดี๋ยวเราจะชิมกันก่อนเลย ก่อนอื่นใดๆคือหิวหลังจากที่กินทุเรียนไปแล้วความหิวก็เริ่มกำเริบแล้ว เราชิมกันเลย ร้อน เดี๋ยวเราชิมแป้งดีกว่าค่ะว่าแบบมันกรอบๆไก่แบบเนื้อก็ยังโอเคเลยนะกำลังแบบชุ่มๆน้ำเลย อันนี้เป็นแป้งนะคะ ที่เราสัมผัสเมื่อกี้ว่ามันแข็งมากๆเลยว่าเดี๋ยวเราเรากินกันดูก่อน อืม ทุกคนได้ยินเสียงไหมทุกคนทุกคนได้ยินเสียงไหมใกล้เกินไปแล้ว อืม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ของมะหมิวหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเกิดว่าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้หนูนะคะสำหรับช่องทางอื่นๆที่สามารถติดตามได้ก็ตาม Facebook ที่ขึ้นมาตามนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้มิวขอตัวไปกินต่อกันนะคะบ๊ายบาย